เหมือนโซนล่างจะยังไม่ได้ไปเลยนะเนี่ย ผมว่าจะไปเช็คโซนด้านล่างซะหน่อยกับ ไอ้ตรง ลอตเทนเบิร์กเก่า ยังไม่ได้เดินผ่านไหนเลย มีงบอยู่ 30,000 เดี๋ยวผิดทาง ใช่เวฟยาเท้า elixir ที่ดูใน map ก็ ด้านล่างเนี่ย ฝั่งนี้เหมือนจะมีอยู่สองทาง ที่อยู่ใน map อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ อ่ะฮะไอพวกเปโด map มืดจัด คือตรงเนี้ยลุงมันบ่นว่าแบบ อย่าลืมว่าไอ้ที่เป่าขลุ่ยอ่ะ มันเอาหนูมา ชิบหายกันหมดแล้วเนี่ย ดูไว้ แตก พวกหนูเนี่ย มันฆ่าพวกเราทุกคนเลย ไม่ว่าเราจะถวายอะไรไป อธิษฐานยังไงไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แมรี่ชู ท่านผู้สร้าง ขอความเมตตาของท่านด้วย ในที่สุดเราก็ถูกบันทึก ตลอดไป ว้าว มีบทตอบมัน ไม่มีอะไรเลย มีหลุมศพด้วย หลุมศพใครวะ เข้าได้ไหมเอ่ย เข้าได้ มอนปะเนี่ย เอาเฮ้ย มอนจริงด้วย มอนไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ก็ดีละ ไม่ค่อยมีอะไรเลย จุดเล็กๆน้อยๆ หยิบพลั่วได้ไหมไล่ฟาด มีสมบัติด้วย เฮ้ย ได้ธนู Hunting Bow อ้าวติด ตีมอนไปเรื่อย ฮะ ข้างบน มีสะพาน เดี๋ยวขอสำรวจข้างล่างก่อนละกัน แล้วค่อยไปเดินดูแมป ก็ดูไม่ค่อยมีอะไร น่าสนใจ ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายดีผมเชื่อซ้าย อะไรนะ เฮ้ย โดนตอก น้ำมันเป็นพิษเหรอเนี่ย แย่จัดเลย ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวขอสำรวจกัน เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเช็คด้านซ้ายต่อ เข้าได้ มีหลืบมาอีกทีนึง โหทางซิกแซกเยอะจัดเลย เดี๋ยวเข้าบ้านดูก่อนละกัน มันใกล้สุดดี แค่เช็คหาของหาอะไรไป อะไรนะ มันยืนเป็นคู่เลย อย่างก็ NPC ธรรมดาเลย ขัดจังหวะดีไหมนะ ยืนเป็นคู่หมั่นไส้อะ ไม่ชอบคนมีคู่ ทำไมต้องมีคู่อ่ะ ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ แค่ทำร้ายคนมีคู่ ซอมบี้มีคู่ อะไรนะ เจนบอกว่าอะไรนะ เอ้ย ตามเปล่า นี่ไง ตามจริง โอ้ กะโหลก กะโหลกเยอะไปเปล่า ทางขวาโดนบล็อกนะ โดนบล็อกไปไม่ได้ ใช้ทางขวาโดนตัดทิ้งไปแล้ว ฝั่งนี้ เป็นบึงพิษ บึงพิษหรือน้ำเน่าไม่รู้ เอ๊ะ มีจุดแต่ไม่ใช่หมอกอ่ะ บังคับสู้อ่ะ แต่มาดูก็ได้ โอติดพิษ ออกเลยออกเลย ไม่เสียเวลา ตายไหมเนี่ย น่าจะตายตรงนี้ ตายแน่ๆ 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 โอเค ตายโดยสมบูรณ์ ไม่เดินก็ไม่ลด อยู่อย่างนี้ตลอดไป โอ้โห เราอย่าทำข่อย ขวาได้ไหม ขวาได้แล้ว เฮ้ย เจอจุดเซฟ จุดวาร์ป อันนี้น้องลิฟชมแล้วว่า เออ แกเดินผ่านพิษมานะ แกแบบ โอ้โห สุดยอดเลย โง่จริงๆ เดินทำไม ไม่ไปทางอื่น ยังไงก็แล้วแต่ ยังไงก็แล้วแต่ มันต้องมีแหวนอยู่ วงแหวนอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งให้เดินหา จะไม่เป็นอันตราย ฉันควรพูดให้เร็วกว่านี้เหรอ โอ้ย sorry โอ้ย เกรียนเกิน เกรียนเกิน แต่เจอจุดเซฟละ นี่ไง แต่เราจะไปทางไหนอยู่ดีอะ นี่ไงแหวนกันพิษ ใช่ไหม ถ้าทายถูกก็น่าจะไม่เป็นไร นี่ไง โดนเกลียน อันนี้ได้โซเพิ่มขึ้น อันนี้ item drop item drop น่าจะไม่จำเป็นครับ ต้านทานแล้วกัน อันนี้ double เป็นการฟื้นฟู แต่ว่าเราไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วดิ Fire damage silence stun กัน stun 100%แม่นยำ ไปเดินหาไม่มีอะไรเลย เมื่อกี้เจอแบบบัลลังก์ใช่ไหม อะไรวะเนี่ยกบ อบอบ โอ้มีเพลงด้วย สวัสดีครับ ริบบิด ริบบิด ทำไมต้องริบบิด สายบิด เจ้าหญิงกบ เออ อะไรวะ คุณเป็นเจ้าชายเหรอ ใช่ เป็นเจ้าชายกบยังไงล่ะ ริบบิด ฉันรอเจ้าชายมา นานแล้ว ในที่สุดผมก็ได้พบคุณ เดี๋ยว ฉันก็ได้พบคุณ จะเล่นเกมซะละ เจ้าชาย ฉันถูกสาป ทำให้ฉันอ่ะแบบแน่นอก ต้องยกออก ในความรักของฉันน่ะ มันไม่มีประโยชน์เลย จะจูบเจ้าชาย ยังไงก็เถอะ เราแชร์เตียงร่วมกัน มันจะต่อกันแล้วอ่ะ คิสไหม อ่ะ จูบก็ได้ เวลลด โอ้ ตาย แป๊บหนึ่ง โอ้ นี่มันเจ้าชาย จะทำเสียงอื่นทำไมวะ ดูเหมือนว่าคุณจะถอนคำสาปให้ฉันได้แล้ว เกลียดแหม่มพันปลื้อดิ จะออกได้ไหมเหรอ กลับมาอีกครั้ง โอเคไหม อะไรเนี่ย เจ้าชายหมายเลข 346 โอ้ย เวลหายอะ อมตะครับ อมตะครับ โอ้ย อมตะครับ เอาไปฟาร์มเวลไป <laughs> หายไปอย่างรวดเร็ว เซฟไป 4 ละ พอลิฟต์หาย แล้วเราต้องไปไหนเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันคือโซนไหนวะ เช็คกัน น่าจะบล็อกว่ะ training block ใน map มันมีด้านล่างอีกอะพลาดตรงไหนไปหรือเปล่าเนี่ย เออลืมหายตัว ใน map คือ Subterranea Land เคยันอะไรของมันไม่รู้อ่านไม่ออก ชอบจริงๆการเดินสด สดขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ แม่บึงมันกว้างจังวะ นี่ปะ ตรงนี้มีบอสหรือเปล่า บอสหรือเปล่า เช็คกัน เหมือนจะ ไม่ค่อยมีอะไร กว้างมากเลยนะเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นมุมเกือบสุดละ พูดถึงเดี๋ยวต้องลองตีบอสหน่อย อันนี้ตัน ซ้ายสุด เรียบร้อยไม่มีอะไร สุดมุมซ้ายแล้วก็เช็คก่อน นี่อะไรอะ มอนเหรอ อะไรนะ เฮ้ want some sin อะไรนะจู่ๆก็มาให้บาปเฉยเลย อยากได้บาป ทำไมเราต้องอยากได้บาป เอ๊ะ ชี มาชีชาทำไม ทำไมต้องชีชาหน้าซื่อใจโคตรขอร้องหน่อยดิ เฮ้ย give one sin give back must คือแบบ เราจะได้แบบซิน อีนี่ใช่ไหมอีซินเนี่ยซินเนเทรียอะไรของมันเนี่ย ได้ความบาป เราจะเอาบาปไปทำไมวะ ยังไม่ได้อยากจบ bad end เว้ย ซินธรรมดาก็ยังไม่รอดอยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ อยู่ไหน คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ อ่ะ อันนี้น่าจะเชื่อมกัน อันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนรูปตัวเฮด แมปนี้น่าจะเป็นเหมือนเฮดตัวเฮด หรือเปล่า โมเมละกู น้ำตีเฮิร์บ อ่ะ เจอละ ทำไมต้องเป็นแบบสีเนื้อ อ่ะ ลองดู เอ้า ตรงนี้อยู่แล้วตาย ไปละ มันจะฆ่าไปได้ยังไงวะ เดี๋ยวเชื่อ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร วับป่ากัน ตอนนี้ก็จะมี เจ้าหญิงกบบอกให้มาทีหลัง ใช่ไหม อีกกบอะ แล้วก็ ไอ หมวกแดงไม่รู้มัน อันนี้ยัง หมวกแดง แต่เจ้าหญิง4คน ตอนนี้เราเจอมา2นะ ก็จะ ไอเรนฮูดนี่ไม่รู้นับเปล่า ก็จะอีกกบ แล้วก็สโนไวท์ กบ สโนไวท์ อันนี้มีทางขึ้นด้วยเหรอเนี่ย เชื่อมกับตรงไหนเนี่ย ยินดีต้อนรับ ช้าๆยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ Make love จะโดนเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย ไป ทำไมรู้สึกขาดทุนวะ โดนหักทีละ30โอ้ ซีดอะ ตีกบได้ไหม อันนี้เป็นเซนฟอร์ควิกลีควิกลี ก็คือน่าจะโดนสูบจนตายแบบว่าอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้โดนสูบจนตายแบบวะ เนี่ย300กว่าคนอะ ว่าใช่แน่เลย ไม่ใช่นะ น่าจะใช่ เอาดิ สูบมันตายไปดิ ตายไหม ตายแน่ๆ อ่ะ เวล1ตาย หรือว่ามันดูดอย่างอื่นหรือว่าโดนหลอกกินวะ ผมว่าใช่ โดนหลอกแล้ว โดนหลอกแล้ว ตรงนี้ แบบไอ้พวกกบนี่คืออวยอะ อวย โอ้ย พระราชินี เราตอกมันเลย ตอกมันจะสดอะ ไอ้หญิงแฮปปี้ หมั่นไส้วะ เริ่มโมโหละ สวยคืออะไร ไม่ได้ มันจะกดทำไมวะ หมั่นไส้ ลองดิ โอ้ โดนปอกลอกไป กบเวน จับทำห่อหมกอะ เดี๋ยวดูก่อน มีตรงไหนยังไม่ได้ไปอีก ผมว่าผมพลาดสักมุมหนึ่งอะ เดี๋ยวต้อง กลับไป ตรงนั้นกัน ข้างบนนะ เอ๊ะ เซฟผิดหรือเปล่า หรือเซฟถูก ตายละ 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 ตอนแรกผมเดินไปฝั่งซ้ายใช่ไหม รอบนี้ผมจะลองเดินตรง ตรงแถวๆนั้น โอ้แต่เวลหายไปเยอะเลยอ่ะ โดนดูดไป30กว่าเวล โดนปอกลอก โอ้ยแย่จัดอะ โดนปอกลอก ทำไมถึงทำกับฉันได้ ติด เอ้ยติด เนี่ย ตรงนี้ยังไม่ได้ผ่าน จริงๆแบบมันมืดมากเลยนะเนี่ย ไม่ค่อยชอบพวกแมปมืดๆอะ มันมองไม่เห็นเลย ปึ๊บ แจ้งเตือนสาธารณะ ตอนนี้มีหนูเพ่นพ่านไปทั่วด้านนอก ขอให้หนุ่มสาวทั้งหลายเนี่ยภาวนาว่าจะไม่ตาย ก็แจ้งเตือนเฉยๆแค่นี้แจ้งเตือนว่าหนูมันบุกนะอย่าเข้าใกล้อ่ะอันตรายแค่นี้แค่นี้แหละเฮ้ยมีอะไรให้ฟังบ้างได้ herb มาไม่มอนมันแบบดูแอคจังเลยอะแบ็คอัลบิเตอร์โอ้แกยังปลอดภัยอยู่แล้วฉันหวังว่าฉันจะไม่ต้องเอาวิญญาณแกไปนะพวกเราแบ็คเทรลคอยเก็บวิญญาณคนบาปและพวกชาวบ้านที่นี่นำมาซึ่งความสงบสุขนั่นเหรอโลกที่สมบูรณ์แบบอย่างนั้นเหรอแกรู้ใช่ไหมครั้งหนึ่งเนี่ยอะไรอะไม่รู้ละแห้งอะตายละเมื่อบาปของคุณเยอะขึ้นเราจะมาหาคุณ แทบเราไม่ไหวแล้วก็คือมันบอกไอ้ตัวเนี้ยมันมีแบ็คอัลบิเตอร์เนี่ยมันบอกว่าพอบาปมันเยอะอย่ามาตอกนะอย่าเคียวเนี่ยสับคอประมาณนั้นอันนี้ก็แบ็กโซไม่มีปัญหาในการแลกเปลี่ยนวิญญาณของแกอะไรอะพารามิเตอร์เพิ่มสถานะทั้งหมดแบบเป็น buff ไอ้ stat น่าจะใช่ฮ่ามันแพงใช่ไหมล่ะใช่ครับมันแพงมากแต่ว่าน่าสนอยู่นะแบบเราตีมอนโง่ๆอ่ะแล้วเราแบบเลือกว่าจะอัพเวลหรือว่ามาซื้อไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้น่าจะดีกว่าป่ะแบบมันเป็นแบบมันเป็น stat ถาวรอะหรือเปล่าถ้าไม่โดนลดเฮ้ยตีได้ปะโอ้โห stat หายรู้แล้ว stat สำคัญผมต้องไปฟาร์มซ่อมโอ้โหโคตรกระจอกอะตัวเราตอนนี้โคตรกระจอกเฮ้ยเกิดไวเกินโอ้โหเลือดเป็นซอมบี้เลยโอ้น่ารำคาญนะวันนี้ก็เปรตจังเลยตีพ่อตีแม่เยอะหรือเปล่าเข้ามาเลยพวกทุเรศโบสถ์แล้วมั้งเนี่ยน่าจะโบสถ์อันนี้ข้างบนขวาร้ายซ้ายดีไม่ค่อยมีอะไรมีของให้เก็บด้วยมิราเคิลให้ได้รับการปกป้อง เนี่ยใครอะตายยัง เอลไม รัสอัศวินอะไรของมัน ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเขาจะโคกก่อน จำลองการเบียว เฮ้ยนั่นแกใช่ไหมอะแต่ตอนนั้นฉันไม่ได้จะอะไรอะ ฉันไม่ได้พยายามจะขู่คุณนะ ฉันคิดว่ามันเป็นเขาอะ ฉันพบสมบัติอยู่ฝั่งตรงข้ามสะพานนี้ ฉันเห็นเจ้าเต่ากำลังมุ่งมั่นนะ ฉันจะจบงานนี้แล้วฉันก็ จะไปหาไอ้เวรนั่นเพื่อโลกใบนี้เพื่อผู้คนแล้วก็เพื่อเกียรติของข้าไอ้สารเลวนั่นมันต้องตาย ครับพี่ จำลองการเบียวแบบ2,000 ปี ไปไม่ได้ คาเทโรใช่บอกว่า โอ้ยเจอแต่บอสเลย ด้านล่างอะ เจอตรงไหนบ้างแล้วนะบอสอะบอสตอนแรกอะที่เจอก็ไอในเหมือง ตัวแรกก็บอสในเหมือง บอสในเหมือง ต่อมาก็ บอสบ่อพิษ อันนี้ก็บอสในโบสถ์ ไม่เจอ3บอสแล้วนะ อีกนิดนึงจะ Dark Souls แล้วนะ ลองตีดูดิ เนโร ปลาทาเซ่ฉันเองเนโรเห็นไหมคุณยังจำฉันได้อยู่ใช่ไหม มันไม่เป็นไร ทุกอย่างจบลงแล้ว ไม่มีใครเหลือ อีกต่อไปแล้ว แม้ว่าแกจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด แกก็ยังเป็นเพื่อนของฉัน ฉันเชื่อในแกพระราชชูเรียกพระราชชูแล้วกัน อ่านยากจังเลยแต่ละตัว อย่าตัวสั่นไปเลย เราจะอยู่ด้วยกัน จนกว่าฟ้าดินสลาย แล้วก็ แซบ เนโร เออ แซบ เนโร อวสานเช้า <sighs> ชีวิตกูต้องมาเจออะไรเอง โอเคกูตาย ใครเอาแล้วกัน พอเรียกเพื่อนมาก็จะตาย ปึ๊บรอดอยู่ โอ้ติด เลือดออก หายไหมเออหายเยี่ยม โอเคตายเยี่ยม ขี้เกียจเรียกเพื่อนมาตายก่อนตลอดเลย พอกัน ไปแล้วชิว